หายใจใช้กรรม ทำให้พ้นทุกข์ดับทุกข์ได้อย่างไร ที่จริงแล้วเนี่ย ความทุกข์ มันเกิดจากกิเลสตัณหาของเรา มันเกิดจากอวิชชาของเรา มันเกิดจากความคิด มันต้องย้อนไปก่อน ความคิดมากมันก็มาจากนั่นแหละ วิบากกรรมของเรานั่นเอง สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่พวกเราทำเอาไว้นั่นเองนะมันไม่มีใครทำให้เราสุขหรือทุกข์ได้ ส่วนมากก็เป็นผลของการกระทำของเราเองในอดีตทั้งสิ้นที่มันส่งผลมาตอนนี้ในช่วงนี้ นะแล้วมันก็ทำให้พวกเราคิดมากวุ่นวายสับสนทรมานอยู่ก็เพราะว่า วิบากกรรมที่เราทำบาปเอาไว้ เราทำ บาปเอาไว้แล้วมันทำให้เราคิดมากฟุ้งซ่านวุ่นวายสับสนนั่นแหละก็เรียกว่าความทุกข์มันเกิดจากความคิดของเราเอง ความสุขก็เกิดจากความคิดของเราเอง เพราะฉะนั้นขั้นตอนง่ายๆนะที่ความทุกข์มันเกิดขึ้น มันก็สามารถดับได้ด้วยลมหายใจเพราะอะไรเพราะว่าลมหายใจมันทำให้เราจิตเราว่าง ลมหายใจของเรามันทำให้จิตเราว่าง เช่นเราคิดมาก ถ้าเรามัวแต่ คิดหาวิธี มันก็ยากที่จะดับได้ขณะนั้นเวลานั้น ของเรานี่เราใช้วิธีดับฉับพลันคือตัดปัญหาตัดวงจรไปก่อน คือหลักง่ายๆก็คือ ถ้าเราคิดอะไรที่มันคิดยังไม่ออกนะเราก็หยุดความคิดเสียโดยใช้ลมกระแทกลมหายใจเข้าไป คือสลัดมันออกซะหรือว่าตัดโปรแกรมมันนั่นเองนะก็นี่คือแบบฉับพลันทันทีทันใด ไม่ต้องไปนั่งคิดนั่งนึกนั่งปรุงนั่งแต่งยิ่งคิดมากมันก็ยิ่งทำให้เราทุกข์มากขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ให้เรามองเห็นความชัดเจนของ กรรมของพวกเราที่เคยทำไว้ในอดีต ที่พวกเราทำอะไรไว้ก็แต่เนี่ยทำบาปไว้ทั้งมวลนั่นแหละตั้งแต่อดีตชาติหรือปัจจุบันชาตินั่นนะมันส่งผล ให้เราต้องได้รับทุกข์ทรมานอยู่แล้วนั่นเป็นวัฏจักรแห่งกรรมเป็นกฎเกณฑ์แห่งกรรมอยู่แล้ว เราถึงต้องมาใช้ ลมหายใจหรือว่าอานาปานสติ คำว่าอานาปานสติมันเป็นหลักของวิปัสสนากรรมฐานเป็นหลักของสมถะและวิปัสสนากรรมฐานที่เราใช้นี่ นอกจากเราจะใช้ ดับฉับพลันทันทีทันใดแล้วนี่ เรายังใช้ให้มันดับความคิดปรุงแต่งคือเข้าสู่องค์ฌานได้ นะค่อยๆยกระดับ คือเราทุกปัจจุบันเนี่ย ขณะปัจจุบันถ้าเราคิดไม่ออกนะเราวุ่นวายกับเรื่องความคิดเราก็กระแทกลมนะคือสลัดตัดทิ้งมันไปเสีย ถ้าเราจะมานับ1 2 3 4 5มันก็ช้าเกินการ มันไม่ทันการก็สลัดมันอันนี้ก็เรียกว่า ทุกข์มันก็ดับหรือมันยังไม่ดับเราก็ใช้วิธีกระแทกมันอย่างเช่นเราอาจจะหายใจเร็วขึ้นสลับ คือสลัดออกไปก่อนนี่คือแบบตัดวงจรมัน ยิ่งเราคิดมากเท่าไหร่เนี่ย กรรมเก่าๆทั้งหลายเนี่ยที่เราเคยสร้างบาปไว้อะมันก็ยิ่ง ทับถมลงมาเรื่อยๆมันเป็นวงจร ที่เรา คุยเขี่ย กรรมที่เราทำไว้ในอดีตมันก็จะส่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ส่งเนื้อหาสาระมาเรื่อยๆ นะนี่ก็คือแม้แต่สิ่งที่เราคิดนึกปรุงแต่งอยู่ปัจจุบันนั่นที่จะก่อเกิดวิญญาณใหม่ ที่จะเกิดความโลภความโกรธความหลงมันก็จากว่าความคิดของเราเองเพราะว่าสังขารปรุงแต่งให้เกิดความวิญญาณต่างๆเกิดขึ้น อันนี้ก็คือหลักอันหนึ่งเราต้องใช้ลมหายใจนี่เป็นสมถะ เพื่อจิตเราสงบเข้าสู่องค์ฌานได้ นะ ก็คือลมหายใจนั่นเองนะก็เรียกว่า พอเข้าสู่องค์ฌานได้ทุกข์มันก็ดับไปนะนี่คือลักษณะของมันเพราะเราเข้าสู่สมถะ และวิปัสสนากรรมฐาน นั่นคือหลักการหรือว่าวิธีที่เราจะทำให้มันดับก็คือใช้ลมหายใจอย่างต่อเนื่อง นะนี่แหละ เป็นทฤษฎีใหม่หรือวิธีใหม่ ที่ง่ายสบายเราไม่ต้องไปนั่ง หาก็อาจก็ทำอะไรมากมายเพราะลมหายใจของเรานั่น มันใช้กรรม นอกจากจะหายใจเพื่อเกิดองค์ฌานแล้วนี่เกิดความสงบแล้วนี่ มันยังมีพลังงานที่จะใช้กรรมได้ด้วย พอเราใช้ลมหายใจมากๆก็ความสงบก็เกิดขึ้น ทีนี้ถึงขั้น ที่มีพลังงานมากขึ้นคือใช้หายใจแรงขึ้น มันเกิดพลังงานเกิดลมปราณขึ้นพลังงานภายในร่างกายของเรา มันก็ก่อเกิด ให้เกิดพลังงานที่ อย่างเร็วหรือว่าส่งผลส่งแรงแห่งกรรมนั้น ให้มันส่งผลได้เร็วขึ้น คือระบบมันทำงานได้ถี่ขึ้น ระบบโพชฌงค์มันก็จะเกิดขึ้น ในจิตของเรา ในสภาวะธรรมที่มันกำลังจะเห็นกำลังต่อเนื่องเพราะเราขับเคลื่อนลมปราณมากขึ้นแรงขึ้นเร็วขึ้น มันก็จะส่งผลให้ พลังจิตต่างๆจิตใต้สำนึกก็จะส่งผลมา เพราะว่าถ้าเราเข้าสู่องค์ฌานแล้วนี่ จิตเรามันสงบมันเป็นผู้รู้แล้วนี่ รู้ว่าเราสงบ รู้ว่า จิตเรากำลัง เย็นสบาย แต่ถ้าเราขับเคลื่อนลมปราณแรงขึ้นแรงขึ้นอีก จิตอีกดวงหนึ่งหรือว่าจิตเจ้ากรรมนายเวรจิตใต้สำนึกหรือจิตเหนือสำนึกก็จะมาทำหน้าที่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อ เป็นพลังงานขับเคลื่อนให้กายเราเคลื่อนไหว เขาเรียกว่า ให้กรรมเก่าในอดีตส่งผล มาชดใช้กันอันนี้เรียกว่าหายใจใช้กรรมการหายใจใช้กรรมนั้นน่ะมันก็จะเข้าสู่หลักของวิปัสสนากรรมฐาน ที่มีพลังงานอีกจิตอีกดวงหนึ่ง มาควบคุมกายของเราไม่ใช่เราแล้ว ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขาแล้ว ทุกอย่างมันจะเป็นแค่สภาวะธรรมที่มันเกิดดับเกิดดับเกิดดับแม้แต่วิญญาณใหม่ที่เกิดขึ้น ที่มันสัญจรไป แล้วเกิดดับของวิญญาณต่างๆเนี่ยนี่คือระบบของโพชฌงค์ที่มันเกิดขึ้น อันนี้ผู้ปฏิบัติเท่านั้นที่จะเข้าใจนะเพราะมันเห็นทุกข์แล้วนั่นแหละ ทุกข์ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นพลังเกิดขึ้นเจ็บปวดรวดร้าว ตามร่างกายของเรานั่นมันที่จะเกิดธรรมวิจยะเกิดขึ้นคือการค้นหาการเฟ้นหาธรรมวิจัยที่เกิดขึ้น ในกายของเรา นะมันจะขึ้นค้นหาเฟ้นหาเองลีลาท่าทางต่างๆนี่มันมีเฉพาะวิชาธรรมะเปิดโลกกรรมันดาลนะให้พวกเราเข้าใจ เราอาจจะไปเปรียบเทียบกับ ธรรมะที่ศึกษามามันค่อนข้างยาก ก็ มันความเห็นมันต่างกัน แต่สิ่งที่เราเห็น เป็นประจำนะที่มันเกิดขึ้นขณะปัจจุบันนั้น คือลักษณะที่สภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นไร้เจตนาไร้การควบคุม เราไม่มีเจตนาจะไปทำมัน แต่กายของเรามันส่งผลเองโดยอัตโนมัตินี่ก็เรียกว่าระบบของโพชฌงค์มันเกิดขึ้นนะก็ มันเกิด สติสัมโพชฌงค์ขึ้นเพราะมันเห็นทุกอย่าง ทุกมันหนักขึ้นสติสัมโพชฌงค์มันก็เกิดขึ้น อะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีความทุกข์ขึ้น สติสัมโพชฌงค์มันต้องเกิดเป็นธรรมดานะเพราะว่าสติ มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ต้องตั้ง ไม่ต้องกำหนดมัน มันมีสติเอง แล้วมันก็จะเกิดธรรมวิจยะขึ้นมา ค้นหาเฟ้นหาลีลาท่าทางต่างๆนั่นคือกรรมมันกำลังจะเคลื่อนไหวกำลังแสดง ให้ปรากฏกายกรรมวจีกรรมที่มันเกิดขึ้นนั่นเอง นะ อันนี้แหละมันเป็น เข้าสู่ วิริยะสัมโพชฌงค์เองโดยอัตโนมัติของมันคือการใช้กรรมนั่นเอง นี่แหละเรียกว่ากรรมบันดาลให้เป็นไป ทุกวันนี้นี่ สัตว์โลกทั้งหลายหรือว่ามนุษย์ทั้งหลายก็เป็นไปตามกรรมอยู่แล้ว กรรมมันก็ส่งผลให้กับ พวกเราอยู่ต่อเนื่องอยู่แล้ว แต่พวกเรามองไม่ออก พวกเรายังคิด เรื่องอื่นยังมองเรื่องอื่นเป็นเรื่องอื่นอยู่เรามองเห็นไม่เห็นว่าเป็นกรรม นะเพราะเรามัวแต่เรียนข้างนอก เราเลยไม่รู้ว่า สิ่งที่ปรากฏกับเราทุกวันนี้แหละนั่นคือกฎเกณฑ์แห่งกรรม ที่บันดาลให้สัตว์โลกเป็นไป แม้แต่ การกำเนิดภพชาติมันก็เป็นไปตามกรรมนะ แม้แต่ชีวิตของเราทุกวันนี้ที่หมุนเวียนอยู่นี่ ที่ไปพบปะ เจอ ประสบเหตุต่างๆที่ ที่ต่อเนื่องอยู่ทุกวันนี้ก็ล้วนแต่มาจากกรรมเก่าที่ส่งผลให้เรา ได้ เจอสภาวะหรือเกิดสภาพ ที่สิ่งแวดล้อม ที่เราผัสสะทั้งหลายเนี่ยมันเกิดขึ้น กับตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา เพราะวิญญาณทั้งหลายมันส่งมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเท่านั้นเอง นะ แล้วเราก็ สร้างเรื่องใหม่หรือว่าสร้างวิญญาณใหม่เกิดขึ้น จากสังขารปรุงแต่งนี่เอง ความคิดนึกปรุงแต่งของเรานั่นแหละ มันก็เลยสร้าง วิญญาณใหม่เกิดขึ้นและก่อเกิดกรรมใหม่ตลอดเวลา นี่เราคือว่ากรรมบันดาลให้เป็นไป กรรมใหม่ที่พวกเราทำในขณะนี้ปัจจุบันนี้แหละ มันก็จะส่งผลให้เราไปเกิดในภพหน้าชาติหน้าหรือในอนาคต ตรงนี้แหละ พวกเราขอให้พวกเรานี่พิจารณา นะกรรมบันดาลให้สัตว์โลกเป็นไปอยู่เช่นนี้ ทีนี้พอเรารู้วิถีมันด้วยปัญญาด้วยสติปัญญาด้วยประสบการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วกับเรานี่แหละ จึงได้เข้าใจระบบทั้งมวลมันนี่เพื่อแก้ไขสถานการณ์ แน่ที่แม้แต่เรารู้ดีว่า ทุกอย่างทั้งสุขทั้งทุกข์เนี่ยก็เกิดจากกรรมของเราเป็นผู้กระทำขึ้นมาเองทั้งสิ้น ทุกข์เราก็ทำเองสุขเราก็ทำเอง ไม่มีใครทำให้เราสุขหรือทุกข์ได้เพราะทั้งทุกข์ทั้งสุขเนี่ย มันก็มาจากความคิดนึกปรุงแต่งของเราทั้งหมดที่วิญญาณใหม่มันเกิดขึ้นมาให้เรา เสวยอะไรมันอยู่นะแล้วเรากำลังทำสร้างกรรมอะไรอยู่นะถ้าเรามีสติ ถึงบอกว่าต้องฝึกสติให้มากขึ้นเจริญสมาธิให้มากขึ้น มันจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ นะถ้าไม่ เจริญสมาธิมันก็ยากนะ เพราะฉะนั้นนี่ อะไรก็แล้วแต่ คนเราถ้าขาดสติมันก็ยากที่จะเข้าใจ เพราะมันไม่เห็นตามความเป็นจริงมัน และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เราเรียนรู้มากข้างนอก มันก็หลอกเราเยอะนะ สู้มาเรียนรู้ภายในของเราเนี่ยนะ กรรมทั้งหลายที่มันเข้าออกเข้าออกอยู่เนี่ยที่มัน หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ตรงนี้แหละมันจะชัดเจนกว่าที่เราไปค้นหาข้างนอก นะ มองให้ดีนะทุกวันนี้แหละมันก็เป็นอยู่นี่อยู่แล้ว มันเป็นอยู่เช่นนี้ เราต้องลองใช้ เนี่ยใช้ลมหายใจของเรานี่แหละ แล้วลมหายใจของเรามันก็เป็นหลักของวิปัสสนากรรมฐาน เพราะมันแยกรูปแยกนามออกจากกัน มันการขับเคลื่อนลมที่มันแรงขึ้นที่มันถี่ขึ้น กายกรรมวจีกรรมมันก็ส่งผลแสดงในขณะปัจจุบันนั้นนั่นแหละภพภูมิต่างๆมันจะผ่านเข้ามา ในขณะนั้นเพื่อ แสดงกรรมเพื่อใช้กรรมกัน เมื่อใช้กรรมกันที่สุดแล้ว ความสงบความสุขความเย็นความสบายก็เกิดขึ้น ก็เรียกว่ามันก็จะเข้าสู่นิโรธ ก็เกิดปิติเกิดปัสสัทธิเกิดสมาธิเกิดเบกขาแล้วเราปิติสัมโพชฌงค์ก็เกิดขึ้น ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ก็เกิดขึ้นสมาธิสัมโพชฌงค์ก็เกิดขึ้นแล้วก็อุเบกขาสัมโพชฌงค์ก็เกิดขึ้นนี่คือขั้นตอนสภาวะธรรมที่มันยกระดับมันเข้าไปเองโดยอัตโนมัติถึงบอกเรื่องนิโรธนิโรธนิโรธมันเข้าสู่นิโรธความดับแห่งทุกข์นั่นเองนั่นแหละโพชฌงค์เจ็ดมันก็จะเป็นอย่างนี้ จนเกิดสภาวะธรรมใหม่หรือว่ากรรมใหม่ที่ส่งผลมาใหม่นั่น มันก็จะอีกรอบหนึ่งของมัน การหมุนไปรอบๆหลายรอบอย่างนี้อยู่ในโพชฌงค์เจ็ดอย่างนี้เรื่องเนื่องต่อเนื่อง นั่นแหละความ ทุกข์ทั้งหลายหรือว่า ความสิ้นไปแห่งทุกข์หรือการตรัสรู้ย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดา นะเพราะฉะนั้นเป็นหนทางที่ง่ายสบายที่สุดนะ ขอให้พวกเราทำอย่างต่อเนื่อง หายใช้กรรมทำให้พ้นทุกข์ได้ทุกขณะปัจจุบันคือสลัดเลย ทุกอย่างกลางก็คือเข้าสู่องค์ฌานได้ ทุกอย่างละเอียดอย่างประณีต ถึงขั้นปรมัตถ์ก็คือทุกข์ในนิพพานนั่นเองดับทุกข์แบบนิพพานนั่นคือการตรัสรู้ตามพระเจ้าของเราได้ทั้งนั้นเองเราก็อยู่แค่ลมหายใจนี่แหละมันสามารถที่จะยกระดับทั้งหยาบกลางแล้วก็ละเอียด นะนี่เป็นหนทางที่ง่ายเร็ว นั่นแหละเพราะฉะนั้นเราจึงนำวิธีนี้มาใช้ซึ่ง โดยปกติแล้วนี่ คนมัวแต่หาแสวงหาสิ่งอย่างอื่น นะ บางทีมันก็ไกลตัวเกินไป ซึ่ง มันไม่ใช่วิสัยตอนนี้จริงอยู่เพราะว่าสังคมโลกของเรามัน ทุนนิยมหรือว่าวัตถุนิยมเป็นหลักมันก็เลยทำให้เราวุ่นวาย ยากที่จะเข้าใจเรื่องง่ายๆอย่างนี้ เพราะเรามองไม่ออก ต่อไปนี้เราต้องสอนกันแบบง่ายๆเป็นหลักของวิทยาศาสตร์ที่รู้เห็นง่ายๆนะไม่ต้องไปแข่งขันกับใครนะนี่แหละเป้าหมายของประเทศของเราต่อไปนี้คือใช้แบบง่ายสบาย ไม่ต้องไปวุ่นวายกับใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือย นะอยู่แบบสันติหรือว่ายุคศรีวิไลที่มันจะเกิดขึ้นเราใช้แบบง่ายๆทำให้เราทำได้ก่อนแล้วบอกต่อเท่านั้นเอง เป็นศาสตร์แบบง่ายๆนะพุทธศาสตร์เป็นศาสตร์ที่ง่ายที่สุดแล้ว นะเราไม่ต้องไปสนองตัณหาใคร ไม่ต้องไปแสดงฤทธิ์แสดงเดชอะไรมากมายเพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเองให้กับเราแม้แต่การหายใจ ทำให้พ้นทุกข์ดับทุกข์ได้ ก็หลักง่ายๆเท่านี้เอง มันไม่มีอะไรหลักง่ายๆนะคือถ้าเราต้องการดับแบบฉับพลันเลยก็หายใจ แค่นี้มันก็สบายแล้วนะมันก็ตัดความคิดไปตัดวงจรคือวงจรกรรมของเราที่จะมานั่งคิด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 ฟุ้งซ่านอยู่เนี่ยนะมันก็ตัดหายโล่งโปร่งสบายแล้ว หรือถ้าเราจะเข้าสู่องค์ฌานก็คือไปใช้ฟอกลมฟอกลมฟอกลมไปจิตเราก็สงบเย็นสบาย นะจนทุกอย่างมันประดังเข้ามานี่ วงจรของกรรมมันดันขึ้นมันก็เข้าสู่ระบบของโพชฌงค์เจ็ดนะโพชฌงค์เจ็ดเราทำไปเรื่อยๆนะมันก็จะเข้าสู่ปิติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาอันนี้คือเข้าสู่นิโรธ นะถ้าเราเข้าสู่นิโรธมันก็ใช้ความสงบเย็นสบายนานขึ้น นะถ้าทำไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง มันก็สามารถเข้าสู่นิพพานได้ เนี่ย มันไม่ต้องอะไรมากเลยหลักง่ายๆแค่นี้นะ ก็หวังว่าจะเข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็ถามได้ เปิดโอกาสให้ถาม ไม่ต้องใช้